สวัสดีครับพี่น้องหมกใบชาวอีสานบ้านนอกหน้าสายแข็งมักจวดจังครับผม ครับวันนี้ก็ค่ำวันที่4ครับผมประมาณ 17 นาฬิกากว่าๆครับพี่น้อง นี่ครับ น้องเพนกวินครับ อยู่บนฐานปล่อยจรวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องเพนกวิน วันนี้ก็เห็นแต่ไกลๆครับสนูใบสีฟ้าครับใบที่ใส่2ห้องนะครับผม วันนี้เอามาใส่คันอ่อนสายเนิบครับ จะได้เสียงเบสต่ำๆทุ้มๆครับ นี่ครับผม ไหมข้างละ10เส้นครับไหมข้างละ10เส้นถูดินน้ำมันถักเข้ากันขาด น้องพึ่งก็พร้อมแล้วครับผมวันนี้วิ่งค่ำหน่อยครับพี่น้องวิ่งค่ำหน่อยเพราะว่ากลับจากสารคาม โอ้ไปโรงพยาบาลเนี่ย ต้องบอกว่าปวดหัวทีเดียวคนเยอะแยะมากมาย กว่าจะได้กลับก็บ่ายๆครับผม อันดับแรกก็นี่แหละครับ ออกมาปล่อยว่าวก่อนครับผม <laughs> ออกมาปล่อยว่าวก่อนเลยอันดับแรก สายจวด เก็บผมลุยเลยดีกว่า วันนี้ก็ค่าลมคล้ายๆเมื่อวานครับพี่น้อง ค่าลมคล้ายๆเมื่อวาน ลมตอนหัวค่ำตอนนี้ลมล่างยังพอมีส่งบ้างครับผม ลมล่างมีเติมอยู่ ค่าลมก็อยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ พอทุ่มหนึ่งก็จะ drop ลงครับผม ลมกระโชกก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับพี่น้องลมกระโชก ถือว่าใช้ได้อยู่ ผมชอบ feel ประมาณนี้แหละครับผมขอให้มันมีลม ช่วยพยุงว่าว เพื่อที่จะไปรอลมดึกครับรอลมล้วนลมดึก เช้าก็สอดแจ้งอยู่ครับผมเมื่อเช้าสอดแจ้งอยู่ วันนี้เอาไงดีครับผม เอาซาเล้งหรือว่าวิ่งดีครับ เอาซาเล้งดีกว่าครับพี่น้อง ใช้รถวิ่งดีกว่า เพราะว่าถ้าเราวิ่งนี่กว่าจะได้วิ่งกว่าจะได้หย่อนนี่เหนื่อยพอดี แทบเป็นลม จัดรถวิ่งดีกว่าครับ จัดเครื่องมือเครื่องจักรวิ่งดีกว่า เราก็ไปรอหย่อนอย่างเดียวเนี่ยจะง่ายกว่าเยอะ เครื่องทุ่นแรง เช่นเคยครับการใช้ซาเล้งวิ่งว่าวเนี่ย ก็ต้องสาวเชือกมากองไว้ตรงนี้ก่อนครับเพื่อ ระยะออกตัวครับผมเพื่อระยะออกตัว กะว่าตบเกียร์หนึ่งปุ๊บรถออกตัวเกียร์หนึ่ง ตบขึ้นเกียร์สองเนี่ย ให้มันกระตุกว่าวพอดีครับผม ให้มันไปกระตุกตัวว่าวพอดี ครับลมกำลังดีครับผมลมกำลังแจ๋วเลย สเต็ปเมื่อวานเลยครับสเต็ปเมื่อวาน เอาขึ้นไปฝากลมไว้สูงๆก่อนครับผมเพราะว่ามืดกว่านี้มันจะลมล่างไม่ค่อยมีละ เนี่ยว่าวก็ยังพอประคองตัวอยู่เลยด้านบน ครับชอบสไตล์นี้ครับผมชอบแบบนี้แหละผมลุ้นดี ลุ้นดีลุ้นมันครับลมเบาๆอย่างนี้ครับผม สนูเราไม่ต้องรีบฟังก็ได้ครับตอนหัวค่ำไปฟังดึกๆนู่นครับผม เกิดลมแรงแต่ตอนหัวค่ำเลยเปลืองเขาครับพี่น้องมันเปลืองเขา ให้มันเป็นลั่นช่วง 2-3 ทุ่มดีกว่า สวยงามครับ เพนกวินตรงที่รี่เลยครับผมตรงที่รี่เลย สำหรับน้องเพนกวิน ค่ำไวจริงๆครับพี่น้องวันนี้ ค่ำไวมาก ลมบนก็ถือว่าดีอยู่ครับผมถือว่าดีอยู่โอ้ยหมดแดงหาย่างเลย อุปสรรคของการเล่นว่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือขวยมดแดงครับพี่น้อง ขวยมดแดงนี่แหละตัวดี เพราะบางทีจุดโฟกัสเราสนใจแต่ว่าวครับไม่ได้สนใจพื้นเท่าไหร่ เราก็จะไปเหยียบขวยมดแดงจังๆครับงานมันก็จะงอกครับผม ขวยมดแดงนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของเซียนว่าวและซุมวิ่งว่าวอย่างพวกเราครับผม จวดแน่นอนครับจวดแน่นอนสวยงาม ไปพี่น้องหาที่ผูกว่าวครับ ดึงผ่านช่องแคบเหมือนเดิมครับผ่านช่องแคบไปผูกที่นู่นครับไปหย่อนตรงนู้นแล้วกัน นี่ครับว่าว มาถึงแล้ว ลมแก้วเลยข้างบนลมนิ่งเลยครับผมลมนิ่งถือว่าลมดีอยู่ เบาแต่มันมาเรื่อยๆครับมาเสมอมันก็จวดแล้วครับว่าวโอเคครับผมขออนุญาต เอาว่าวไปผูกไปหย่อนเพิ่มก่อนครับพี่น้องจวดแน่นอนหย่อนมาที่เรียบร้อยครับพี่น้องหย่อนมาที่เรียบร้อยประมาณ300กว่าเมตรวันนี้300กว่าเมตร นี่ครับลมบนก็ยัง มาแหล่ไม่มาแหล่อยู่ครับช่วยประคองว่าวอยู่ครับด้านบน เหมือนเดิมครับผ่าน 2-3 ทุ่มไปได้ก็รอดครับผม ถ้าผ่านไปได้นะ ลมก็ตามเรดาร์ครับลมก็ตามเรดาร์สภาพอากาศที่ตรวจสอบครับพี่น้อง ตามนั้นเลยสำหรับค่าลมวันนี้ ถือว่า ทดสอบระบบได้ครับกับแอปสภาพอากาศในระบบ iOS ครับผม จุดแน่นอนครับเจอครับพี่น้องไปเอาซาเล้งครับผม ไปเอาซาเล้งเข้าบ้าน 2-3 ทุ่มค่อยว่ากัน ฟังเสียงเบียดต่ำหน่อย มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งครับผม สองทุ่มครึ่ง สนูเริ่มมีเสียงแล้วสำหรับ คืนวันที่ 4ครับผม โอ้วันนี้ลมดีกว่าเมื่อวานอีก ลมดีไปครับวันนี้ เชือกไม่ต้องติดปลายไม้ครับผม เมื่อเช้าถามพ่อใหญ่น้อยว่าเชือกติดปลายไม้ ออกหรือเปล่าพ่อใหญ่น้อยบอกว่าติดปลายไม้ยันเช้าครับ นี่ครับ วันนี้ใส่สนูสายอึ่งอ่างเข้าไป ผู้เฒ่าผู้แก่คุ้มนี้นอนหลับกันเป็นแถวแน่เพราะว่าสนูมันเนิบ ว่าวไปทางทิศตะวันตกครับ สองทุ่มกว่าๆเดี๋ยวประมาณ 3 ทุ่มมันจะไปทางพระใหญ่ครับ นี่ครับว่าวไปทางนี้อยู่ สองทุ่มมันจะไปทางนู้น 3 ทุ่มมันจะไปทางปลายไม้นั่นครับผม อ่ะลองฟังสนูสายเนิบครับ มันได้ยินหรือเปล่า ถือว่ายังไม่ดังมากครับตอนนี้ ดังเบาๆอยู่ ยังดุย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 อยู่ครับผมดุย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  เสียงเติร์ดยังไม่ออกเพราะว่าลมยังไม่หนักมาก เฮ้พี่น้องเข้าบ้านครับผม ดึกๆนี่สนั่นแน่สนุไม่ต้องห่วง จวดแน่นอนครับจวดแน่นอน โอเคครับผม มาพี่น้องเช้านี้ครับผมเช้านี้ ว่าวก็สอดแจ้งอยู่ครับสอดแจ้งอยู่ว่าวก็เลยโอ้ย แต่ว่าติดปัญหาครับ ติดปัญหา มันเจอลมแห้งแล้วมันเอียงลางงางลางงางครับบักเพนกวินยามมื้อเช้า เอียงซ้ายเจ้าเดียวเจ้าเดียวเลยครับผม ขนาดปรับเข้าเกียร์อาการซอยเราเด้เนี่ย บ่อนมันสิได้ใส่ย้อยบ่คือมันเบาหัวจังใดมันหนักหัว เอียงซ้ายลางงางลางงางครับ ลมทั้งเทิงนี่บนธรรมดาได้ลมแห้งครับมื้อนี้ เช้าวันที่5ครับ สาวลงบ่ได้แล้วครับสาวลงบ่ได้ต้องรอลมมันอ่อนจังหน่อยครับ 8-9 โมงค่อยมาเอาลง สนุกลั่นยันว่างครับผมลั่นยันว่าง แต่ว่าระบบโทรศัพท์นี่เริ่มมีปัญหาแล้วครับเริ่มจี้แล้วไม่กล้องมือถือเริ่มจี้แล้ว โอ้ยมีแต่แนวเปลี่ยนช่วงนี้สงสัยได้เปลี่ยนใหม่ เสียงมันจี้กับ เสียงจี้เราอัดเสียงพอเขามันก็ดีเป็นจี้จี้นะครับเสียง เจ้าพี่น้อง สายๆคนมาลงครับ บักเพนกวิน บักน้องเพนกวินครับสอดแจ้งยันเศร้า โอเคครับผมจวดแน่นอนครับจวดแน่นอนจวดแน่นอน